สวัสดีครับพี่น้อง FC ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันในตอนEP ที่2นะครับสำหรับการจัดชุด2x2 นะครับในหัวข้อประเด็นที่ว่า 2x2 นี่จะจบที่4 Channel แบบไหนนะครับขนาดไหนที่ราคาไม่แพงมากนะครับ วันนี้เรามาต่อกันด้วยตู้ลำโพง 2x2 ขนาด 18 นิ้วนะครับ sub bass 18 นิ้ว แล้วก็กลางแหลมนะครับเราเลือกเป็น 12 นิ้วหรือ 10 นิ้วนะครับตามแต่ท่านที่สนใจแบบ 2x2 นี่เป็นขนาดของตู้ลำโพงที่เหมาะสมนะครับเหมาะสมกับงานปาร์ตี้งาน วันเกิดวันขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงพระนะครับขนไม่ยากนะครับสำหรับทำธุรกิจก็ปิกอัพคันเดียวนะครับเราจะมาพูดถึงว่าpower amp เมื่อเราลงทุนไปแล้วเนี่ยครับปกติมันจะต้องแยก sub bass กับเสียงกลางแหลมโดยใช้ power amp 2 ตัวนะครับวันนี้เรามานำเสนอ 4 ตัว แล้วก็เป็นตัวเบาๆสำหรับคนสูงอายุว่างั้นเถอะ <laughs> สวนะครับก็คือไม่อยากยกของหนักก็คือเอา ClassD นะครับเฉพาะ ClassD แล้วก็ผมจะมายกตัวอย่างให้ดู 5 ยี่ห้อนะครับที่พอไปกันได้นะครับเอาจากราคาถูกๆ ส่วนที่ใคร มีกำลังทรัพย์พอที่จะซื้อของที่แพงมากกว่านี้ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับก็เพิ่มรุ่นเพิ่มรหัสขึ้นไปนะครับแต่ละยี่ห้อแต่ละยี่ห้อท่านเข้าไปดูใน Facebook ของเขาแล้วก็มันจะมี ตั้งแต่ราคาถูกจนราคาแพงนะครับราคาถูกในที่ผมพูดนี่ก็คือเอาซะ ต่ำกว่าหมื่นแล้วก็สูงก็ไม่เกิน 20,000 ละกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับตัวแรกนะครับเรามาดูตัวนี้นะครับตัวแรกนะครับ TDK D700 7004นะครับ7004 7004 ตัวนี้ความหมายทางรหัสเขาก็คือ700เนี่ยก็คือ700 วัตต์นะครับ700 วัตต์ 4 ก็คือ4 Channel จริงๆแล้วผมแนะนำส่วนมากถ้าใช้กระดอก 18 จะแนะนำ800 วัตต์นะครับ800 วัตต์ขึ้นไปนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสามารถขับได้นะครับในระดับ 2x2 ซึ่งเป็นงานที่ไม่ใหญ่มากนะครับเป็นงานที่ไม่ใหญ่มากก็ถือว่าเอาอยู่นะครับตัวต่อมานะครับตัวต่อมาก็คือตัวนี้ครับ UUK QA 1600 ตัวนี้ก็เอาเบส 18 นิ้วอยู่นะครับโดยเฉพาะสูตรหน้าเปิดทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น J-Bin B1000 หรือว่า มาตินตระกูลพวกนี้ผีเสื้อหน้าเปิดอย่างนี้นะครับขับได้สบายเลยนะครับผมก็เคยเอาไปลองขับกับดนตรีสดมาแล้วนะครับแล้วก็เนื้อในเขาก็สมบูรณ์นะครับดูเนื้อในเขาก็สมบูรณ์ราคาก็ไม่สูงมากตัวนี้ยังไม่ถึงหมื่นนะครับตัวนี้ยัง 8-9 พันอยู่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะมาแนะนำในวันนี้นี่ ฝีมือของคนไทยนะครับ K-Tech สุพรรณบุรี4 Channel ตัวนี้นะครับตัวนี้เริ่มขึ้นหมื่นแล้วครับเริ่มขึ้นหมื่นแล้วประมาณ 15,000นะครับ ก็เขามีชื่อเสียงนะครับมีทั้ง หม้อแปลงและ switching นะครับตัวที่ผมเอามาให้ดูนี่เป็น switching นะครับ switching และน้ำหนักไม่เยอะนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะขับ18ได้นะครับขับ18ได้นะครับตามที่เขาประชาสัมพันธ์ไว้นะครับก็สนับสนุนคนไทยนะครับนี่ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับฝีมือคนไทยนะครับที่น่าชื่นชมนะครับเขามี D3X D4X D4XT นะครับออกแบบแผงวงจรแล้วก็มีการพัฒนานะครับ ในการขับ sub bass ได้สบายเลยนะครับดอก18นี่สบายสบายนะครับ เราแนะนำใช้กับ 2x2 ก่อนวันนี้นะครับแบ่งเป็น sub bass 2ช่องแล้วก็กลางแหลม2ช่องนี้ก็โอ้โหเต็มอิ่มนะครับราคาก็ประมาณ 16,000 17,000 ถึง 19,000เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับก็ First Amp Pro นะครับ First Amp Pro นะครับก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับในPower Amp Made in Thailand ตัวนี้นะครับราคาก็เพิ่มขึ้นมาหลัก 20,000 หน่อยนะครับนั่นก็คือเจ้า Vogue นะครับ Vogue C 1000นะครับ VC 1000 ตัวนี้นะครับกำลังขับเขาก็ 1,000 วัตต์นะครับสูงขึ้นมานะครับสูงขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับคนที่ เริ่มอยากจะได้แบบของมีแบรนด์เนมหรือว่า มีน้ำมีเนื้อ ด้านในที่หนาแน่นนะครับเจ้า Vogue ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขับแบบอิ่มๆนะครับขับแบบอิ่มๆอัดแบบเต็มที่แต่ยังไงก็เราต้อง อย่าลืมว่าเราต้องคำนึงถึงว่าตอนนี้คือ 2x2 นะครับอัดแรงก็ไม่น่าจะเหมาะสมนะครับเพราะว่า2x2 นี่มันน่าจะใช้กับงานที่แบบว่างานสบายๆงานคาราโอเกะนะครับงาน folk song งานคาราโอเกะงานอีเวนต์งานวันเกิดขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้กำลังดีนะครับกำลังดีคนก็ไม่มากนักอย่างขึ้นบ้านใหม่นี่ก็ร้องรำทำเพลงเต้นสบายๆเลยนะครับวันนี้ผมก็เอามาแนะนำเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างแค่ห้ายี่ห้อจริงๆแล้วมันมีอีกเยอะนะครับหรือว่าท่านใดอยากจะให้แนะนำยี่ห้อไหนเราก็จะไปเจาะมาให้ดูเอาเป็นการดูเป็นคร่าวๆนะครับ อย่างที่เราไล่มาตั้งแต่700 วัตต์นะครับของ TDK แล้วมา UUK เขา800 วัตต์นะครับแล้วก็มา K-Tech แล้วก็ตัวนี้950 วัตต์นะครับ 150 วัตต์ของ First Amp Pro แล้วก็สุดท้ายก็มาจบที่ 1,000 วัตต์นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนในอนาคตจาก2x2นี่ใครอยากจะขยายขึ้นไปเป็น 4 6 8 หรือ 12 หรือ 16 อาจจะไม่แคร์ในเรื่องราคาเท่าไหร่ อาจจะซื้อนะครับที่ราคา 20,000 ขึ้นไป 30,000 ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่อยู่ที่ความมั่นใจนะครับ Power Amp นี่เป็นสิ่งที่จะต้องสำคัญที่สุดแล้วก็ต้องมั่นใจที่สุดในการเล่นเครื่องเสียงนะครับผมสำหรับวันนี้EP 2 นะครับฝากไว้นะครับกับ ClassD นะครับ ClassD เบาๆก่อน เดี๋ยวเราจะพบกันใน EP 3 นะครับกับPower 2U หม้อแปลงนะครับ4 Channel นะครับในเรื่องของ2x2นี่เราจะไปจบกันที่ EP 3 นะครับ EP 3 4 Channel เป็นหม้อแปลงที่ประมาณ 800 วัตต์นะครับประมาณ8 Channel ละ 800 วัตต์นะครับเราจะยังไม่เพิ่มมากขึ้นไปกว่านี้นะครับตอนนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม